สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกา 11 นาทีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เปิดบ้านนะครับ เอาชนะพี่ๆไปได้ 4 ประตูต่อ 3 นะครับ ซึ่งผมก็โม้ไปเยอะด้วยนะครับ เมื่อวานไปทำงานวันนี้กูงานเข้าแน่ๆครับ ก็ แมนยูถือว่า เล่นดีมากแล้วก็สู้มากนะครับ โมเมนตัมมาทางแมนยูแล้วก็การที่แมนยูได้ผ่านเข้ารอบไปเนี่ย ไปเจอโคเวนทรีนะครับในรอบ 4 ทีม ซึ่งแมนยูก็น่าจะได้เข้าชิงนะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด แล้วก็จะไปลุ้นว่าจะเจอเชลซีหรือว่าเจอแมนซิตี้นะครับ คือเชลซีเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูกับเชลซีสำคัญนะไอ้ถ้วย FA ครับเนี่ยเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเหมือนยังหาโมเมนตัมในการดึงกลับมาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าได้เข้าชิงกันระหว่างเชลซีกับแมนยูเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับ ที่จะหาจุด ความมั่นใจเจออะไรอย่างนี้นะครับ แต่เชลซีเจอทีมใหญ่เก่งนะครับ ถึงจะเจอทีมเล็กๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนธรรมดา แต่เจอทีมใหญ่เนี่ยเล่นดีตลอด ก็ สิ่งที่ ก็ถือว่าเล่นได้ดีทั้งสองทีมนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเล่นพลาดมากไปหน่อย เพราะว่ามันบางทีมันลิเวอร์พูลเล่น pressing มันเหนื่อยมันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบใจจริง ๆ ก็คือโคดี้กักโปนะดูแล้วเหมือนส่งไปแล้วเหลือ10คนน่ะเพราะว่าโคดี้กักโปลงไปแล้วเหมือนลงไปรดน้ำในสนามอ่ะ ไม่ได้เหมือนกับลงไปเล่นน่ะก็เหมือนไปยืนรดน้ำอ่ะไปยืนรดน้ำไปวันๆน่ะ แล้วก็ วอลสี่นอกสนามอะไรเงี้ยไอ้โคดี้กักโปเนี่ย แล้วก็ แต่งานเข้าก็คือโดนแอนโทนียิง ตอนนี้นะครับแอนโทนีนะครับ100 ล้านคุ้มแล้ว เพราะว่ามายิงแมนยูแล้วก็ในเกมที่เป็นตำนานแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าลิเวอร์พูลกลับมาขึ้นนำแมนยูตามมายิงนะเกมนี้เนี่ยเอาไปเป็น story พูดถึง เรียกว่าแอนโทนีเนี่ยเขาเป็นนักเตะสายคอนเทนต์แล้วกัน เพราะว่าเขายิงแมตช์นี้เนี่ยจริงๆพูดถึงได้ตลอดแล้วก็แมนยูก็ชนะด้วย แล้วก็ยังไม่สามารถล้างอาถรรพ์ได้นะครับในรอบ103 ปีที่ว่าแมนยูไม่สามารถบุกมาชนะ ในบ้านแมนยูในถ้วย FA คัพได้นะครับ ก็เด็กๆของลิเวอร์พูลก็เล่นดีแล้วแต่ว่า ก็เหนื่อยแล้วอะเพราะว่ามันต่อเวลานะเพราะว่าลิเวอร์พูลมันเล่น มันใช้แรงเยอะนะครับด้วยสไตล์แบบนี้ก็สู้ได้เต็มที่แล้ว แต่ว่ากักโปนี่แหละดูแล้วหมดอนาคตครับ กักโปนี่วอซีนอกสนามนะครับ